กินนี่ Mì นะพี่เตื้อดิเหรอนี่ก็ไม่ถึกเออทํายังอ่ะอ๋อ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 ให้ร้าน มีโต๊ะทางน้ำยางของน้องน้ำยางยาวสามสิบค่ะมีขนมด้ไหมคะหกสิบบาทครัไมเป็นหกบ้าทค่ะนี่นของของน้องสองคนนี้่อกพี่ป๊อปอันนี้ก็เผ็ดเหรอเผ็ดจ้าเผ็ดเผหวานหวานเผ็ดหวานหวานงไละ เบียโต้ไมโล้ไปเลยดีใช้เดิมที่เคยกินนะเบียโต้ลูกอม <c oughs> ขอเปล่าน้องครับหยิบอมด้วยครับพี่น้ำเบาๆกาหยิบอมด้วยนะคะเราดีพี่ปูดียังไม่ลงมาเลยไปแล้วจ้าเอาไปแล้วไปกระจูเรียบร้อยแล้วฝั่งน้ำ โค้กอะไรครับ6กบาทครับหกสิบบาทนึงโค้กอ่ะกสิบบาทหนึ่งห้าบาททำไมไม่ทัสอแก้วกั่ยน่อยปะยุัน้ายุ่งหยุ่งวันนี้ทำมาเร็วอะอันนี้แกวสิบบาทครับีอันนี้แก้ยี่ ตีบาทใช่หม้ยกเดียวไปามเขาเป็นบอกว่าเอาแบบนี้แบบแบบน้ำเปล่าขวดหนึ่งน้ำโคกแก้วละเดเด็กห้าบาสบบาทอีกห้าบาทนะคะโคกบาทหนึ่งน้โค้ก้บาท่ไนลูกอโคกห้าบาทนึ่ง 吧，金宝。